นี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ นิด้าโพสต์เผยคนไม่โกรธรัฐบาลเศรษฐา แนะควรหยุด นโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท แม้ไทยเผชิญกับวิกฤต เศรษฐกิจต้อง ทางออกแก้ไขเร่งด่วน สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์นิด้า เปิดเผยผลสำรวจ ของประชาชนเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ กับการแจกเงินดิจิทัล วอลเล็ต โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2567 จากประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปทั่วประเทศรวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 หน่วย ตัวอย่างเมื่อถามความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับ วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้ ระบุ พบว่าตัวอย่างร้อยละ 63.51 ระบุว่า เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ ในระดับที่ต้องหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน รองลงมาร้อยละ 20.15 ระบุว่าเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในระดับที่ต้องหาทาง แก้ไขแต่ไม่เร่งด่วนร้อยละ 10.08 ระบุว่าเผชิญกับวิกฤต เศรษฐกิจในระดับที่ไม่น่า วิตกกังวลใดๆและร้อยละ 5.65 ระบุว่า ไม่ได้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ สำหรับการเผชิญกับวิกฤต เศรษฐกิจของประชาชนในขณะนี้พบ ตัวอย่างร้อยละ 36.72 ระบุว่าเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจใน ระดับที่ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเร่งด่วนรองลงมา 31.91 ระบุว่าเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจในระดับที่ ไม่สามารถรับมือได้ด้วยตนเอง ร้อยละ 2. ขออภัยครับร้อยละ 20.45 ระบุว่าเผชิญกับ วิกฤตเศรษฐกิจในระดับที่ต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่ ไม่เร่งด่วนและร้อยละ 18.90 92 ระบุว่าไม่ได้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจใดๆ ด้านความเห็นชอบของประชาชนต่อการดำเนินนโยบาย และเงินดิจิทัลวอลเล็ตและ 10,000 บาทและพบว่าตัวอย่างร้อยละ 34.66 ระบุว่าควรหยุดการดำเนินการในนโยบายนี้ได้รับแล้วรองลงมาร้อยละ 33.66 ระบุว่าดำเนินนโยบายต่อไปในปีนี้ตามที่ได้ประกาศไว้ ร้อยละ 18.55 ระบุว่า จะดำเนินนโยบายต่อไปในปีนี้ตามที่ได้ประกาศไว้ ร้อยละ 18.55 ระบุว่าดำเนินนโยบายต่อไปในปีนี้แต่แจกเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางทางเศรษฐกิจร้อยละ 5.88 ระบุว่าเลื่อนการดำเนินนโยบายในปี 2568 และร้อยละ 4.58 ระบุว่าเลื่อนการดำเนินนโยบายในปี 2568 แต่แจกเฉพาะกลุ่มที่เปราะบางทางเศรษฐกิจ และเมื่อถามถึงความรู้สึกของประชาชนหากนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินตัดสินใจยกเลิกนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทพบว่าตัวอย่างร้อยละ 68.85 ระบุว่ารองลงมาร้อยละ 12.37 ระบุว่าค่อนข้างโกรธ ร้อยละ 9.39 ระบุว่าโกรธมากและร้อยละ 8.85 ระบุว่าไม่ค่อยโกรธ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ